แค่นี้ยัง
เค
ไม่ครึ่ง
เพ
เดี๋ยวให้แม่ก่อน
หนึ่งข้อลูก
เดี๋ยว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  เช็ด
น้ำแค่ไหนลูก
หืมนิดเดียว
ใส่น้ำแค่ไหน
นิดเดียวครับ
แค่ทำไมนะ
แค่ข้อมือครับ
จ้ะ
นี่ ข้อมือนี่
โอเค
ชี้ไว้วันนี้เข้าพอดีเขาอดกิน
อ่ะ เช็ดข้าว เช็ดให้แห้ง
อาจจะต้องเอาใส่ไว้ในนี้นะครับหม้อข้าว เสร็จแล้วก็ปิดก่อน เสร็จแล้วนะครับ เสียบกับปลั๊ก เสร็จแล้วก็เปิดไฟ ก็ทำการเนี้ยเขียนปุ่มนี้ใช่ไหม ดึงวางข้างล่างให้มันอยู่สีแดงพอมันได้เสร็จมันก็จะได้ไปที่นี้สีเหลืองๆแสดงว่ามันสุกแล้ว